สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรพัฒน์ ภู่ระหงษ์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชญาภาวุฒิยังกูลค่ะ
ในรายวิชาภาษาไทยเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปบ้างครับ
ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องกลอนสุภาพกลอนแปดคำนามและคำวิเศษต่างๆ ค่ะ
กับยานีสิบเอ็ดและสำนวนสุภาษิตต่างๆ รวมถึงคำพังเพย
และเรายังได้ทำโมเดลสรุปเนื้อเรื่องในวรรณคดีรำนำอีกด้วยค่ะ และกิจกรรมที่เราประทับใจในรายวิชาภาษาไทยคืออะไรเหรอคะ
กิจกรรมที่ประทับใจคือการได้ทำบอร์ดเกมเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมโดมิโน เกมเศรษฐี หรือเกมการ์ดครับ คิดยังไงกับรายวิชาภาษาไทยครับ
สำหรับพวกเรานะคะ รายวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ยากวิชาหนึ่งเลยค่ะ แต่พอได้เรียนกับครูที่นี่รู้สึกว่าเข้าใจง่ายมากขึ้น เพราะครูของพวกเราสอนให้เรารู้จักกล้าคิดและลงมือทำค่ะ จึงทำให้ภาษาไทยของพวกเราง่ายนิดเดียวค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอมทองชัยทองค่ะ
สวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายสติมาขจรอาจครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องรายวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ รายวิชาวิทยาศาสตร์เราได้เรียนเรื่องอาหารห้าหมู่ค่ะ ซึ่งอาหารห้าหมู่มีเป็นยังไงบ้างก็ฟังคุณสติมาเลยค่ะ
อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เมื่อเรากินอาหารเข้าไปเราจะได้รับสารอาหาร โดยสารอาหารจะมีห้าหมู่ คือ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน เกลือแร่ วิตามิน และไขมันครับ
คาร์โบไฮเดรตเช่น ข้าว ขนมปังค่ะ ส่วนโปรตีน เช่น เนื้อนมไข่ค่ะ เกลือแร่ เช่น ผักค่ะ วิตามิน เช่น ผลไม้นะคะ ส่วนไขมันคือน้ำมันหรือเนยค่ะ นอกจากนี้เรามีกิจกรรมการทำด้วยค่ะ
เราได้ทดลองทำกิจกรรมการย่อยแป้งด้วยเอนไซม์อะไมเลสในน้ำลายครับ โดยที่ขั้นตอนการทดลองคือให้เคี้ยวข้าวสุกเป็นเวลา สามสิบ วินาที และคายลงไปในหลอดทดลองครับ เปลี่ยนสีของน้ำตาลให้กลายเป็นสีส้มครับ ซึ่งความเข้มข้นของสีขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเอนไซม์อะไมเลสในน้ำลายของคนอื่นครับ
นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมต่างๆค่ะ เช่น ลูกโป่งไฟฟ้าสถิตค่ะ
ลดพลังงานยางด้วยครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรนมเป็ดทอง ชื่อเล่นชื่อสุกัส อายุสิบเอ็ดปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นป หก ครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวิชาสังคม ในวิชาสังคมของเราเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับ อ๋อ เราได้เรียนรู้เรื่องระบบประชาธิปไตยครับ เอะแล้วมีแค่นั้นเหรอครับ ผมว่าไม่นะครับ เราก็ได้เรียนรู้เรื่อง ภูมิศาสตร์ของประเทศไทยด้วย และอีกอย่างเราก็ได้เรียนรู้จากคำสอนของศาสนาต่างๆครับ ส่วนสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดในวิชาสังคมก็คือ ผมได้ครูสังคมได้จัดกิจกรรม บทบาทสมมุติ ซึ่งทำให้ผมได้เรียนรู้แบบสนุกและก็ได้สาระด้วยนะครับ ผมรู้สึกสนุกกับวิชาสังคมมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายณฐานวิญญานันท์ชื่อเล่นชื่อปันปันครับ
ผมชื่อเด็กชายบุญญาฤทธิ์มเหสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อปันปันครับ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวิชาคณิตศาสตร์ในเทอมหนึ่งคือ บทที่หนึ่งหรมและครนครับ ตัวการแยกตัวประกอบและตัวประกอบของจำนวนนับต่างๆ
ต่อไปหอรมนะครับ ก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะคะ ต่อไปคอรนอนะคะ บทที่สองเรื่องเศษส่วนเราก็จะเรียนยกระดับขึ้นมา เช่นเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาเราก็จะเรียนจากโจทย์ปัญหาที่ไม่มีวงเล็บก็อาจจะมีการใส่วงเล็บมาเพิ่มนะคะ
คือบททศนิยม จะมีการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม การหารทศนิยม และการแลกเปลี่ยนเงินตราครับ
ต่อไปร้อยละและอัตราส่วนร้อยละก็จะเรียนจากป ห้า ที่เราเคยเรียนนะครับ แล้วก็เรื่องอัตราส่วน
สิ่งที่ประทับใจในการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์คือได้มาทำกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนรู้ครับ ได้มาทำเกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนครับ มาให้หาจับคู่เศษส่วนครับ
ส่วนกิจกรรมที่ปันประทับใจก็คือกิจกรรมของแบบรูปคือการเอาไม้จิ้มฟันไปเรียงให้เป็นรูปร่างต่างๆ โดยที่เขากำหนดรูปไม้จิ้มฟันแล้วก็รูปแบบนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ขอขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะหนูชื่อเด็กหญิงออมทองชัยทองนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยาภาวุฒิยังกูลนะคะ
วันนี้เราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์นะคะสวนพฤกษศาสตร์ที่เราเรียนก็มีต้นราชพฤกษ์ต้นลำไยต้นสักแล้วก็ต้นขจรนะคะ
ต้นขจรนะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องผล ประโยชน์ ดอก และลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นขจรค่ะ
และพวกเราก็ได้ทำการปลูกต้นขจรที่โรงเรียนของพวกเราด้วยค่ะ
และหนูรู้สึกประทับใจที่ได้เรียนเรื่องสวนพฤกษศาสตร์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาม สองสาม สาม